ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ดวงชะตาของใครก็ตามที ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถ้ามีเคราะห์มีภัย ผมจะแนะนำให้ท่านไปกราบไปไหว้ให้สำฤทธิผล จะต้องเป็นวัดของครูบาอาจารย์ที่มีฤทธาฤทธีบารมีของเทวเทพตลอดจนมีบารมีของครูบาอาจารย์คุ้ม อย่างท่านที่เกิดในราศีสิงห์เนี่ยนะครับ มีเคราะห์มีภัยมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดวงชะตาตกมีภัยทำในเรื่องที่ถูกเป็นผิด คนเห็นในสิ่งที่ถูกเป็นผิดใครเกิดราศีสิงห์ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะกับดวงชะตาไปถึงวันที่สี่พฤษภาคม ชาวราศีสิงห์จะมีความอึดอัดคับข้องใจทำอะไรก็ไม่ถูกมีปัญหาถูกใส่ร้ายใส่ความหรือมีคนร้ายเข้ามาเป็นพวกจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ระเบียบก็ไม่เป็นระเบียบความยุติธรรมก็ไม่ยุติธรรมคนเกิดราศีสิงห์ปวดร้าวในหัวใจ ดังนั้น มีเคราะห์มีภัยอย่างนี้ หลังวันที่สี่พฤษภาฟ้าเปิด หลังจากมีความทุกข์มีปัญหามีโทษมีเพศมีภัยดวงชะตาก็จะเปลี่ยนแปลงไป ใครที่ร้ายจะกลับกลายดีมีความสุขสวัสดีมีความจำเริญดังนั้นในปีนี้ผมจึงต้องพามาในที่อันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่อันเป็นมงคล และที่สำคัญจะต้องเป็นมงคลนามในสถาน วัดป่าธรรมโสพลเป็นมงคลในนามสถาน วัดป่าเป็นชื่อที่เป็นมงคล มีครูบาอาจารย์ที่มีพระครูภาวนาโสพล ท่านอยู่ที่วัดนี้ มาแล้วผมจะได้อบอุ่นใจว่าคนมีทุกข์มีเคราะห์มีภัย อาศัยบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พิทักษ์รักษา ได้มากราบมาไหว้หลวงพ่อพระประธานอันศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นมหามงคล และแถมได้กราบพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏที่ร่วมกันสร้างเมื่อปีที่ผ่านมายิ่งเป็นมงคลราศีเอาละครับท่านที่เกิดในราศีสิงห์ปีนี้ดวงชะตาจะกลับกลายจากร้ายไปดีได้อย่างไรนี่คือคำตอบครับใครที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียน ก่อนวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ยจะอ่านจะเขียนจะเรียนไม่เข้าหัวเคยเป็นไหมตั้งใจอ่านหนังสือก็ไม่เข้าหัวไม่จดไม่จำโบราณท่านว่าอ่านหนังสืออ่านตำรับตำราหรือจะเป็นการ สวดมนต์ท่องบทอะไรก็ตามทีแล้วไม่สำเร็จเขาให้เอาหนังสือตำราใส่พานตั้งไว้หัวนอน นะอธิษฐานกราบไหว้ทุกวัน พระบางรูป ปั่นปฏิโมกข์ ไม่จำต้องเอาใส่พานอธิษฐาน เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงชะตาบางทีมันเป็นอย่างนี้ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างเข้าใจ เรียนบ้างหลับบ้างสอบผ่าน แต่จะไม่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงต้นปีสำหรับชาวราศีสิงห์ตั้งใจแทบตายบางทีวันสอบป่วย อย่างเงี้ยเขาเรียกมีเคราะห์มีภัย ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะแนะนำว่าควรจะทำอย่างไรที่วัดป่าธรรมโสพล หลังวันที่สี่พฤษภาคมไปแล้ว ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์ กับร้ายกายดีฟันธงครับ สอบอ่านเขียนเรียนผ่านสำเร็จการงานก็ดุจเดียวกัน การงานท่านที่เกิดในราศีสิงห์ส่วนมากรับราชการเป็นข้าราชการทำงานในบ้านในเมืองเป็นทหารตำรวจ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐวิสาหกิจเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับทองคำเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาง่ายคนเกิดราศีสิงห์เนี่ยมักทำงานที่เกี่ยวข้องกับของมีค่าตำแหน่งยศบารมี เกี่ยวข้องกับคนมียศมีเกียรติเพราะคนที่เกิดในราศีสิงห์มีเทพประจำตัวคือเทพพระอาทิตย์ ทรงราชสีห์ ถือว่าเป็นเทพแห่งยศและบารมี ปรัชญาทางโหราศาสตร์บอกว่ายศศักดิ์อัครฐานในทางอาทิตย์คนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดราศีสิงห์ต้องบูชาเทพพระอาทิตย์ เหรียญเทวดาพระอาทิตย์ ภาพเทวดาพระอาทิตย์ คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเห็นได้ชัดว่าก่อนสี่พฤษภาจะหางานทำจะเปลี่ยนงานผิดหวัง เปลี่ยนงานไม่ได้ถ้าตกงานยังตกงานต่อไป อย่าเลือกงานก็แล้วกันนะครับพอจะมีทำบ้างและได้รายจ่ายหรือได้รายได้ไม่คุ้มค่ากับแรงที่ทำลงไปแต่หลังสี่พฤษภาการงานมั่นคงขึ้นเจริญก้าวหน้าขึ้นฟันธงครับ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วใครก็ตามทีที่เป็นลูกน้องลูกจ้างในองค์กรหน่วยงานทำงานเจ้านายไม่เคยให้ความสำคัญ พอหลังวันที่สี่พฤษภาเจ้านายก็เมตตา เทวดาก็ช่วยเหลือ และชาวราศีสิงห์นี่นะครับ ในเรื่องการงานที่เป็นข้าราชการยศไม่ขึ้นตำแหน่งไม่เปลี่ยนมาเกือบสองปีแล้ว อึดอัดทุกข์ใจ เมษาเปลี่ยนแปลงย่อยข้าราชการยังแห้วอยู่ แต่พอหลังจากพฤษภาเข้าสิงหากันยาดวงดีฟันธงตำแหน่งเปลี่ยนในช่วงเปลี่ยนแปลงใหญ่ อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพระคุณเจ้า ระดับสังฆาธิการระดับต่างๆจะเปลี่ยนยศเปลี่ยนตำแหน่ง ในช่วงประมาณเมษาพฤษภากรกฎาสิงหาอาจยังยังไม่มีหวังแต่พอเข้าไปสิงหากันยาไปแล้ว ความหวังเริ่มมายศช้างขุนนางพระปรากฏ เป็นความรุ่งเรืองจำเริญในทางโลกปรากฏเกิดขึ้นกับท่านครับ และยิ่งได้มาไหว้หลวงพ่อพระประธานในพระโบสถของวัดป่าธรรมโสพลหลวงพ่อพระพุทธมงคลศรีสันเพชรเนี่ยถือว่าเป็นมหามงคล อยู่เป็นพันปีนะ อายุจะยืนยาวข้อภัยจะหมดไปร่วมกับพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏแล้ว ที่นี่นะสังเกตให้ดีนะไปวัดใด พระโบสถใดสะอาดสะอ้าน พระโบสถใดพระพุทธรูปพระประธานดูไม่หมองราศีแสดงว่ามีเทพยดามีพลังที่เป็นเทวยินดีจะประทานพรโอ้โหใครมาไหว้ พระประธานและพระพุทธมหาเศรษฐีในพระโบสถวัดป่าธรรมโสพลกลับไปจะรวยล้นมีความสุขเหลือหลาย สำเร็จเคราะห์ภัยหมดไปอย่างฉับพลันทันใจในบัดเดียวนั้นเองฟันธงนี่อันนี้ฉับพลันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการงานผมบอกว่าดีแล้วนะหลังจากสี่พฤษภา ถ้าใครอยากดีตั้งแต่ต้นปีต้องมารีบมาวัดป่าธรรมโสพลตั้งแต่ต้นปีอย่ารอให้ใครมาขอพรก่อนเรา ถ้าท่านมาขอพรก่อนอธิษฐานว่าใครมาขอพรทีหลังข้าพเจ้าพรใดที่เขาขอจงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าด้วยอันนี้สำเร็จดีนะครับเรื่องการเงินก่อนสี่พฤษภาคมจะซื้อจะขายไม่คล่องเงินทองอย่าให้ใครหยิบยืมหลังสี่พฤษภาคมเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำในมหาสมุทรที่ไม่แห้งหายรับรองจะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่จะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ลงทุนก็มีกำไรเป็นกอบเป็นกำ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีโอกาสได้เลขเด็ดสมปรารถนา ความรัก ก่อนสี่พฤษภารับประทานแห้วไปเต็มๆมีความผิดหวังใครมีครอบครัวแล้วมันก็จิกด่าจิกว่าเอานะมีให้เกิดความทุกข์ใจเจ็บช้ำน้ำใจ เป็นธรรมดาเขาเรียกดวงชะตามีเคราะห์มีกรรม นะครับแล้วคนเราเนี่ยที่คบกันมาเนี่ยถามจริงๆท่านที่คบกันมา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยอยู่ทนหรือทนอยู่ มันต้องมีความทุกข์บ้างแหละนะ มันไม่ใช่เด็กวัยรุ่น นะมันจะมาลุ้นอะไรกันทุกวันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความทุกข์และมีความทุกข์ในปีห้าสี่ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงพฤษภาคมเนี่ยโอ้โหต้องทนอยู่ครับ ไม่ใช่อยู่ทนทนอยู่นะฮะอึดอัดประคับประคองอดทนชวนกันทำบุญไหว้พระ และที่สำคัญถ้าใครเข้ามามันคิดจะหลอกฟันให้เราเสียตัวเสียใจระวังให้ดีไม่ใช่ว่าแต่สุภาพสตรีสุภาพบุรุษก็ต้องระวังตัวเดี๋ยวเผื่อไปเสียตัวให้ใครดวงตกเพราะไป มีสัมพันธ์กับคนดวงต่ำจำเอาไว้นะ หลังสี่พฤษภาดวงชะตาค่อยโดดเด่นเป็นราศีพบเจอคู่เป็นมงคลมีความสุขดีเออรอคอยนะ และที่สำคัญสุขภาพในปีนี้จะมีความเจ็บไข้ได้ป่วยตลอดปีหมอรักษาไม่หาย เจ็บไข้ได้ป่วยอ่อนๆแอดๆดังนั้นผมแนะนำดังต่อไปนี้เลย ถ้าท่านเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายไม่ว่าจะเกิดราศีสิงห์ หรือเกิดราศีใดก็ตามทีมาไหว้หลวงพ่อพระพุทธมงคลสรรเพชร ที่พระโบสถวัดป่าธรรมโสพลที่มีอายุเป็นพันปีเขาเรียกพระสืบอายุพุทธศาสนาสืบชะตาคุณสองไปไหว้หมอชีวโกมารภัจที่วัดลอยเคราะห์จังหวัดเชียงใหม่ สาม หาโอกาสไปไหว้พุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่วัดดับภัยจะได้ดับทุกข์ดับโศกดับภัยจังหวัดเชียงใหม่เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญหาโอกาสมาไหว้เทพศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองลพบุรีเรียกว่า เทพเจ้าประจำศาลพระการโอ้โหพระการเนี่ย เวลาเราอ่านองค์การขอให้พระการจงมาเป็นดวงใจคือถ้าเกิดใครได้มีทุกข์มีภัยแล้วมาไหว้พระการเนี่ยถือว่าพ้นเคราะห์พ้นภัย นะครับเมื่อท่านมาไหว้เจ้าพ่อที่ศาลพระการแล้วเนี่ยนะอย่าลืมมาที่วัดป่าธรรมโสพลมาเขียนแผ่นทองอธิษฐานเพื่อหล่อองค์เทพพระราหูทรงครุฑหนึ่งเดียวที่งดงามคู่แผ่นดินในปีห้าสี่ ยี่สิบสี่พฤษภา เคราะห์และภัยจากเงาพระราหูก็จะหมดไป ในอีก สี่ห้า ปีข้างหน้าพระราหูจะเข้ามาทับจุดเกิดของท่าน มีเคราะห์และภัยจะได้ไม่ปรากฏ เราต้องทำบุญดักกรรมล่วงหน้าอันเป็นเหตุเพศภัยจากกรรมของดาวพระเคราะห์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนี่คือสิ่งที่เป็นมงคลที่ผมต้องบอกกล่าวเล่าขานส่วนใครที่ ไปไหว้หมอชีวกไม่ได้เพราะอยู่ไกลถึงเชียงใหม่ให้มาไหว้ปู่ฤาษีศรีที่วัดป่าธรรมโสพล จะเป็นมงคลคุ้มครองชะตาชีวิตอีกประการหนึ่งเพราะฤาษีก็คือหมอยา หมอองค์ความรู้ ปีนี้ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ควรมีเหรียญพระพรหม ธาดาไว้คุ้มครองรักษาเหรียญพระพรหมหลังชะตาเมืองมีอยู่ที่วัดป่าธรรมโสพลศักดิ์สิทธิ์สองเหรียญหลวงพ่อพระทองคำวัดไตรมิตร สาม พระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏพิธีเสาห้าที่วัดไตรมิตรและวัดสะเกต แล้วมีวางให้ท่านได้เอาไปแขวนคอที่วัดป่าธรรมโสพลอย่าไปเอาที่ไหนเดี๋ยวจะมาหาว่าเอ้ยทำไมหมอลักษณ์อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ผมไม่ได้สร้างผมสร้างอยู่ที่วัดป่าธรรมโสพลวัดไตรมิตรดังนั้นเนี่ยเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่พระครูภาวนาไปประกอบพิธีต้องพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏเนื้อทองเหลือพิธีเสาห้าและอยู่ที่ศาลาณวัดป่าธรรมโสพลเท่านั้นอย่าไปหลงเชื่อใครที่เขาทำของปลอมมาหลอกท่าน สุดท้ายเหรียญเทวดาพฤหัสบดี เทวดาพฤหัสบดีทรงกวางทองสร้างจากฤาษีสิบเก้าตน เป็นมหามงคลคุ้มราศีพิธีโดยพระครูภาวนาโสพลมีอยู่ที่วัดป่าธรรมโสพลมีไว้คุ้มครองตัว หรือจะมีเหรียญรูปเคารพหมอชีวโกมารภัจที่จะทำให้ท่านหมดโรคภัยไข้เจ็บคุ้มโพยภัยจากการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเป็นมหามงคลเสริมบุญญาราศี นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณได้มาได้กระทำพิธีกราบไหว้สักการะเมื่อมากราบไหว้สักการะหลวงพ่อพระพุทธมงคลสรรเพชรแล้ว ให้เอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ในพระโบสถนี้กลับไปอาบตัว กลับไปประพรมบ้านรถยนต์กิจการร้านค้า จะเป็นมงคลบุญญาราศีคุ้มครองดวงชะตาของท่าน และมาที่นี่แล้วอยากจะตรวจดวงชะตาอีกนิดหน่อยเขาก็มีตู้ให้หยอดอยู่ในโบสถ์นี่นะเอาสตางค์ไปหยอดชึบแล้วจะทายดวงชะตาออกมา อันเนี้ยจะได้รู้ดวงชะตาแบบฉับพลันทันใดหมายเลขที่ได้อาจจะมีความหมายในการเสี่ยงโชคอีกประการหนึ่งครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนี้คือเป็นมงคลที่ผมอยากบอกอยากกล่าวให้แฟนรายการหรือคุณทั้งหลายได้ทราบว่าปีนี้คนไทยจะมีความสุขกว่าปีที่ผ่านมาเราจะลืมตาอ้าปากได้คนจะทะเลาะกันน้อยลงเพราะเขาจะทะเลาะกันหลังจากธันวาไปแล้วดูจากตามดวงนะเขาทะเลาะกันหลังจากธันวาเพราะฉะนั้นช่วงมกราถึงธันวายังมีโอกาสที่จะทำอะไรพอที่จะกอบโกยให้เป็นกอบเป็นกำ เป็นเนื้อเป็นหนัง อย่าหมดหวังให้มีกำลังใจ ถ้าได้ทำตามที่ผมแนะนำแล้วผมมั่นใจว่าประสบการณ์ ยี่สิบ ปีในการเป็นโหรอาชีพ ท่านก็รู้อยู่กับใจว่าท่านมีเคราะห์ภัยจริงหรือไม่ ราศีสิบสองราศีในปีนี้มีเคราะห์ภัยไม่กี่ราศีดังนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านควรพิจารณาดูแล้วก็ทำตามคำแนะนำรับรองว่าจะพ้นจากภัยราศีมีโชคสุขสวัสดีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ